ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำอดีตรถหรู ราคาหลักล้านมาให้ชมกันนะครับผม ในปัจจุบันราคาเหลือแค่หลักหมื่นเท่านั้นครับ กับเบนซ์ปี เก้าสาม ครับผม สองสองศูนย์ อี นะครับ ราคา แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เบนซ์ราคาไม่ถึงแสนนะครับ ปี เก้าสาม เกียร์ออโต้ เอ บี เอส airbag มีครบนะครับ กระจกไฟฟ้าเบาะหนังแท้ด้วยนะครับ ล้อแม็กใช้ได้สองระบบนะผมทั้งน้ำมันและ LPG นะผมประหยัด สีสวยเต็มนะครับผมภายในใช้ดีนะครับ ภายในสวย เล่มพร้อมเลยนะครับผม ขาย แปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ดูรถได้ที่เต็นท์นะครับผมแถวถนนกาญจนาภิเษกสนใจละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับผมเพราะว่าทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ คลิกตรงที่ชื่อคลิปครับผมเราจะเด้งขึ้นมาครับ ภายในหรูนะครับผมเบาะหนังแท้นะครับผม สีโดยรวมแล้วยังสวยนะครับ ไม่น่าเกลียด ไม่มีแตกไม่มีพองนะครับผมห้องเครื่องนะครับ ไม่มีรอยยับรอยชนหนักนะครับ ห้องเครื่องสวยๆ เพจเดิมอยู่ครบเลยนะครับ รถเดิมๆ เดิมยันแม็กนะครับคันนี้ สวยๆครับผม สนใจก็สายตรงได้เลยครับ ถึงเจ้าของ และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ